มีรถพุ่งชนนะครับไปอัดกับการ์ดเรลตายสยองอยู่บนถนนเลยครับ ตำรวจสภ.บางปูนะครับเข้าไปตรวจสอบเหตุนะครับมีรถพุ่งชนคนข้ามถนนตายอยู่บนถนนสุขุมวิทสายเก่าช่วงปากซอยเสด็จแม่บางไพนะครับในตัวเมืองสมุทรปราการ เป็นชายชาวกัมพูชาอายุสามสิบห้าปี ศพนี่กระเด็นไปอัดติดกับการ์ดเรลเลยนะครับหรือว่าราวเหล็กกลางถนน ตายอย่างน่าสยดสยอง หลังเกิดเหตุครับญาติแล้วก็เมียของผู้ตายเดินทางมาดูศพ ปล่อยโฮมาด้วยความเสียใจอย่างหนักเลยครับ สอบถามคนที่เห็นเหตุการณ์ครับเขาเล่าให้ฟังบอกว่า ขณะที่ผู้ตายกำลังข้ามถนนถูกรถคู่กรณีที่ขับมาอย่างเร็วนะครับพุ่งชนจนลอยไปอัดติดกับการ์ดเรลอ่ะ หลังจากนั้นครับรถคู่กรณี หยุดรถ ขับถอยหลัง แล้วคนขับเป็นผู้ชายลงมาดูศพนะครับก่อนที่จะกลับขึ้นรถแล้วก็ขับหลบหนีไป คือคนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาจำยี่ห้อรถไม่ได้ครับ จำได้แค่ว่าเป็นรถสีดำ ทะเบียนก็มองไม่ทันด้วยเพราะว่าแถวๆนั้นค่อนข้างจะมืดครับ
ตัวเห็นก็เขาวิ่งไปเลยวิ่งไปขึ้นรถเลย
อ๋อแปลว่าคนที่ชนเนี่ยเขาจอด
จอดเขาเดินมาดูด้วย
เราเดินมาดู
ครับ
พอเดินมาดูเสร็จเขาเห็นผู้เสียชีวิตเขา
ครับก็
วิ่งเลย
เขาวิ่ง
วิ่งหนีไปเลย
ครับนี่นี่อะไร
แต่ตอนนั้นที่เราเห็นเห็นรถจอดเนี่ยเป็นรถอะไรทรงไหน
มันจอดอยู่ใกล้นู่นมอง
เกาะจอดอยู่ไกล
ไม่ชัดเลยครับเขาเดินมาดูศพด้วย
อ๋อเขาเดินมาดูด้วย
ครับ เดินนะเห็นเห็นเห็นตายแล้วเข้าไปเลย
พอเห็นคนตายแล้ว
ตำรวจสภ.บางปูเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุนะครับก็เป็นชิ้นส่วนของรถคู่กรณีที่พุ่งชนหนุ่มกัมพูชาคนนี้ แล้วเดี๋ยวเตรียมตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดต่อไปนะครับ เพื่อจะหาเบาะแสแล้วก็ เตรียมที่จะ นำตัวมาดำเนินคดีกัน